มาวาดเส้นใบไม้ 6 แบบกันค่ะ แบบแรกเลยคือแบบคลาสสิกค่ะ ให้เราวาดโคนโค้งค่ะ แล้วตรงปลายแหลมเห็นไหม เขาก็จะออกมาเป็นใบอ้วนกลมแบบนี้ค่ะ แบบที่2ค่ะ หัวท้ายแหลมเหมือนกันค่ะ ให้เราวาดจากจุดเริ่มต้นไปจุดปลายให้โค้งแล้วมาปิดกันเป็นปลายแหลมค่ะ ส่วนแบบที่3ค่ะ ด้านล่างโค้งมากค่ะ ด้านบนเป็นปลายแหลมจะออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลย ใครอยากวาดใบโค้งมนนะคะ ให้เราวาดเส้นแกนขึ้นมาก่อนแบบนี้ค่ะ แล้ววาดเส้นโค้งปิดล้อมเส้นแกนกลางเอาไว้แบบนี้เลย วาดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ แล้วเราตัดเส้นอีกทีนึงค่ะ คราวนี้ตัดแต่รอบนอกนะคะ เราก็จะได้ใบไม้ที่โค้งมนแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นน้องแปะก๊วยค่ะ ให้เราวาดแกนขึ้นมาค่ะ แล้ววาดเส้นโค้งขึ้นมา2อัน หันออกไปด้านนอกเหมือนพัดนะคะ วาดเส้นแกนด้านในค่ะ เวลาตัดเส้นให้เราวาดโค้งตามร่องค่ะ เป็นรอยหยักตามร่องซี่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้ววาดเส้นแกนด้านในแบบนี้ก็จะได้เป็นใบแปะก๊วยรูปพัดอย่างนี้เลยนะ และแบบสุดท้ายค่ะ แบบที่มีกิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่งเราก็วาดเส้นแกนขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็วาดเส้นโค้งม้วนทับเหมือนเดิมเลยนะ จากนั้นเราเติมกิ่งค่ะ แล้วก็เติมลูกเบอร์รี่เล็กๆนะ เติม2ลูก3ลูกหรือ1ลูกก็ได้ แบบนี้เลย ตอนตัดเส้นพยายามให้ปลายปิดโค้งเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ ก็จะดูสวยมากขึ้นด้วย ก็จะได้เป็นกิ่งก้านใบที่มีลูกเบอร์รี่น่ารักน่ารักด้วย ลองนำไปวาดตกแต่งดูนะคะ ใครวาดแล้วโพสต์มาใต้คอมเมนต์ได้นะ อยากดูว่าวาดกันได้เปล่า ไม่ยากใช่ไหมล่ะ เพราะเราคือ
moccameenn สอนวาดรูปง่ายๆ